กันบ้างค่ะผู้สูงอายุในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะเขาก็ทยอยเดินทางไปลงทะเบียนในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะที่จุดช่วยลงทะเบียนธกส.สาขาเบตงหลังสามารถหลังที่ตัวเองเนี่ยไม่สามารถลงทะเบียนเองได้ค่ะ
อืม
บรรยากาศการลงทะเบียนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะผู้สูงอายุเนี่ยเขาเดินทางไปลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมโครงการที่ช่วยจุดลงทะเบียนนะคะที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.อย่างต่อเนื่องหลังจากที่ตัวเองเนี่ยนะไม่สามารถลงทะเบียนด้วยตัวเองได้เนื่องจากบางคนเนี่ยโหลดแอปไม่เป็น
อืม
บางคนเนี่ยผู้สูงอายุอาจจะมีปัญหาเรื่องของสายตาอาจจะสายตายาวบางตัวหนังสือในโทรศัพท์มันเอียดมัง
ครับ มันเอียดแรงอืม
และบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจเรื่องของขั้นตอนของการลงทะเบียนรวมถึงโทรศัพท์บางคนเนี่ยอาจจะไม่รองรับหรืออาจจะเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าที่มันไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้
อืม รุนเก๋าไปแล้ว
นายชาญนกแก้วซึ่งเป็นคนที่ไปลงทะเบียนที่ธกส.สาขาเบตงบอกว่าหลังจากประสบปัญหาในการลงทะเบียนก็เลยไปที่ธกส.นี่แหละซึ่งที่นี่เขามีการตั้งจุดให้บริการแล้วก็ให้คำแนะนำโดยเฉพาะผู้สูงอายุก่อนหน้านี้เนี่ยพยายามแล้วนะที่ลงทะเบียนด้วยตัวเองแต่ก็ไม่สามารถเข้าระบบได้ก็เลยเดินทางไปที่นี่ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้เหมือนเดิมอาจจะต้องรอไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาลงทะเบียนใหม่อีกทีหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ อืม ขณะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่แรงเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าการสมัครเข้าลงทะเบียนเนี่ยค่อนข้างจะยากและต้องใช้โทรศัพท์ที่มีประสิทธิภาพสูงหากเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าก็จะไม่รองรับระบบซึ่งผู้สูงอายุส่วนใหญ่นะก็ใช้โทรศัพท์รุ่นเก่ากันอยู่ใช้แอปพลิเคชันก็ไม่ค่อยจะเป็นจึงไม่สามารถสมัครได้ขณะที่บางคนเนี่ยบอกว่าว่างอีสมัครได้นี่ยุ่งยากเลยก็ว่างจะใช้ว่างจะได้เงิน10,000
อืม
บาทมาถึงนี่ประชาชนจริงๆแล้วนะครับอาจจะมีการเลื่อนลาวอีกหลายๆครั้งนะครับบางคนบอกว่ารอมานานจนหรือไม่มั่นใจเลยก็ไม่อยากได้ที่สำคัญไม่รู้ว่าอีมีการเลื่อนเลยไม่หลังจากนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ด้านนางสาวจันนภาหนึ่งในผู้มาลงทะเบียนบอกว่าตอนแรกนี่ก็อาจจะยังไม่เชื่อสักนิดว่ารัฐบาลจะมีเงินมาได้นะส่วนรูปแบบของการสมัครเนี่ยถามว่ายุ่งยากไหมก็ค่อนข้างจะยุ่งยากเพราะว่ามีผู้มีสิทธิ์ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้สูงอายุจ่ายโทรศัพท์รุ่นเก่านะแต่หากต้องไปเจอโทรศัพท์ใหม่ก็สิ้นเปลืองไปลาวนะสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายไปลาวจึงหากยังลงทะเบียนในช่วงนี้ไม่ได้ก็ต้องคลาวไปลาวหลังๆนะครับเพราะว่าการลงทะเบียนเนี่ยมันไปถึงวันที่15กันยายนนี้
อืม ใช่ก็ถือว่ายังมีเวลาหลายๆคนอาจจะ
อืม
ถ้าแรกก่อนบางคนเนี่ยอาจจะไปลงทะเบียนแล้วอาจจะประสบปัญหา
อืม
อาจจะต้องระบบใช้โรก็ต้องอาจจะท่าแรกไปก่อน
อืม ลาวไปก็ลาวจ่ายครับแต่
แล้วหลายคนก็ลงทะเบียนไปแล้ว
จ่ายครับที่นี่เนาะใครที่ลงทะเบียนไม่เป็นก็สามารถไปติจุดบริการได้ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดิจิตัลชุมชนนะที่ทำการไปรษณีย์ที่ไม่ใช่เอกชนเนาะมีธกส.มีธนาคารออมสินซึ่งล่าสุดเนี่ยธนาคารกรุงไทยก็มารวมด้วยกันนะเปิดอีกประมาณ
อ่า ไปรษณีย์ธนาคาร อืม
900สาขาทั่วประเทศให้เข้าไปไอ้จะไปก็คำปรึกษาได้ในการลงทะเบียน
ใช่ เขาจะใช้คำว่าเป็นช่วย ลงทะเบียนเป็นจุดช่วยลงทะเบียน
จุดช่วยลงทะเบียนเออ
นะคะถ้าเกิดมีปัญหาในการลงทะเบียนด้วยตัวเองไม่ได้บางคนอาจจะเป็นผู้สูงอายุนะคะโทรศัพท์อาจจะไม่รองรับหรืออยากจะขอคำปรึกษาปั๊มแล้วทำแล้วก็ยังทำไม่ได้ก็ลองไปปรึกษาเจ้าหน้าที่เลยนะคะส่วนคนที่ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยหลายๆคนตอนนี้ในระบบก็ขึ้นไว้แล้ว
อืม อืม
ว่าอยู่ในขั้นตอนที่1 2 3 4 5 แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะค้างอยู่ที่ขั้นตอนที่3
อ่าใช่ สามอืม
เพื่อจะรอการตรวจสอบอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นก็สามารถเข้าไปเรียกข้อมูลได้ก็ประมาณช่วงเดือนกันยาอันนี้ในกลุ่มของคนที่ลงทะเบียนไปแล้วส่วนร้านค้าเดี๋ยวรอสักเดียวใจ
ใช่ เดี๋ยวเขาจะมีคาดว่าตอนนี้นี่เมื่อเบื้องต้นจะมีการเลื่อนการแถลงรายละเอียดของร้านค้าไปด้วยนะครับแต่ว่าถ้ามีความคืบหน้าปันปรือชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะนำมาบอกกันอีกทีเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ